อืมอ่ะครับ
สวัสดีครับ
ตอนเดียวดีครับมากเลย
อืม มา
พี่น้องแม่วันนี้
ปิด
ไม่สู้ผมบ่
ปิดปิดป้าของแอโควิดดิ
มันต้องประสบการณ์ที่ทำได้
มา
กี่ปีแล้ว
นับในทุ่น
เอาไปเสี่ยงเนี่ยนะ เด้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 
เฮ้ย เฮ้ย
อันเนี้ย
ตอกตอกเลย
เออเกมกินนะ
เฮ้เฮ้เฮ้
เอ็ดเออในมือเลย
โอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่
ไม่แม่นเออกินละ
เฮ้ยมันต้องมีประสบการณ์ที่ทำได้ครับผม
ตอกในบุญจอันนั้นเนาะ
หับเลยผู้เจ้าหับบ้า
ไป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 นี่ค่ะ
วันนี้
ก็ต้องตัดได้ดึงนี่ออกแล้วนะ
ปีละเด้ปีใหม่
โอ้
ฮึบ
เอ็ดแบบนี้
ไม่ตรงพี่น้องไม่ตรงเสร็จ
เดี๋ยวก็เห็นคือเก่า
เฮ้ ฮึบ ฮึบอืมนะ ตัวเปล่า
ตรงตรง ตรงเลย
มืออาชีพมันต้องเป็นอย่างนี้
มืออาชีพยังข้ามอยู่
หลับตาทำได้พี่น้อง
เฮ้ยพอดีเลยสุด มีผมใส่ประมาณนี้แหละ
ก็ตัดเองเห็นไหม
นะ
ไม่ใช่เหรอ
ทางลมก็เป็นผิว
โอ้ไม่นะเออ
แจ๋วพี่น้อง ไปโอ้โหสวยพี่น้องสวย
โอ้ยก็เตรียมมาเรียบร้อยแล้วสักปีตาเนาะ
ครับผมผ่าน
พี่